สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูข้าวมันไก่ค่ะ พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มลุยกันเลย อันดับแรกนะคะก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่โครงไก่ลงไปนะคะ โครงไก่ก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตามด้วยน่องไก่ 3 น่องค่ะ วันนี้จะใช้เป็นน่องไก่นะคะ แล้วก็เลือกน่องสวยๆมาเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเม็ด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความเค็มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็รสดีหมู 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 6-7 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวน้ำซุปของเรานะคะ แต่เราจะต้มไก่ในนี้เลย จะได้รสชาติที่หวานค่ะ ทีนี้เราก็ต้มทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เราจะทำให้ไก่นะคะสุก ทีนี้เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง เราให้น้ำมันเดือดนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับของเราค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ จะใช้เป็นกลีบเล็กกลีบใหญ่ได้หมดเลยนะคะ เราจะผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยมันไก่ 4-5 ชิ้นนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้ได้เยอะๆเลยค่ะ เราก็จะผัดนะคะ ผัดจนกว่ามันไก่ของเรานะคะ จะออกมา น้ำมันไก่ของเรานะคะ จะได้ออกมา ขิงค่ะ 5-6 แว่นค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวผัดนี้นะคะ ไปหุงข้าวกันค่ะ วันนี้เราไม่ได้เอาข้าวสารมาผัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดตัวนี้แล้วก็ไปใส่ข้าวสารค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนได้แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันไก่ก็จะออกมาแบบนี้เลย ค่ะ ถ้าได้ที่แล้วนะคะ นำไปใส่ข้าวสารค่ะ ข้าวสารนี้ก็ใช้ประมาณ 1 กระป๋องนะคะ กระป๋องครึ่งค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ อัตราส่วนตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่ของแต่ละคนเลยค่ะ บางคนอาจจะหุงไม่ถึง 1 กระป๋องครึ่งก็ได้ บางคน 2 กระป๋อง ก็วัดตามข้อนิ้วมือค่ะ ส่วนมากนะคะ ก็ใช้ข้อนิ้วมือในการวัดกัน ก็อยู่ประมาณข้อแรกค่ะ ข้าวเราก็จะสวยพอดีนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งหุงได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีขิงค่ะ พริก มะนาว น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำนะคะ เต้าเจี้ยว น้ำเปล่า แล้วก็ น้ำส้มสายชูค่ะ อัตราส่วนก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย สัดส่วนทั้งหมดนะคะ จะไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ สามารถไปดูนะคะ และทำตามได้เลย สูตรนี้บอกเลยว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป ยกเว้นมะนาวกับพริกค่ะ ยังไม่ใส่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะกักน้ำเปล่านะคะ ไว้ตอนสุดท้ายด้วย เพราะว่าเวลาเราปั่นนะคะ เดี๋ยวจะมีพวกน้ำจิ้มติดขอบโถ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่าล้างขอบโถค่ะ ใช่ เราจะได้เอาเครื่องออกมาให้หมดจากโถเลยนะคะ พอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มปั่นได้เลย จะละเอียดหรือหยาบเท่าไหนก็ตามใจฉันเลยนะคะ ทำกับข้าวไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ บางคนไม่ปั่นก็ได้ค่ะ หั่นเป็นซอยๆๆๆๆเล็กๆ แล้วก็ปรุงข้างนอกได้เลย นี่ก็จะได้แบบนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ชามค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดมาก ปรุงรอบเดียวแล้วก็ไม่ปรุงอีกเลย เพราะว่าลงตัวสุดๆแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะกวาดให้หมดเลยเนี่ยค่ะ ตอนกวาดนะคะ มันก็จะมีขอบๆอยู่นะคะ เราก็จะใช้น้ำเปล่าที่เหลืออยู่นะคะ วันนี้เราใช้น้ำเปล่า ไม่แน่ใจว่ากี่ ml แต่สัดส่วนอยู่ใต้สูตรแล้วค่ะ น่าจะ 40 ml เห็นปะ ล้างโถผสมนะคะ แล้วก็กวาดลงให้หมดเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวซูมนิดนึงจะได้เห็นนะคะว่าน้ำจิ้มเราแซ่บมาก แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ แต่ถ้าใครชอบขิงมากกว่านี้หน่อยนะคะ ก็ใส่เพิ่มอีกได้นะ เพิ่มความเผ็ดร้อน นี่ค่ะพริกของเรา แล้วก็บีบมะนาวไปค่ะ บีบมะนาวไปแล้วก็ชิมไปก่อนนะคะ เพราะว่ามะนาวแต่ละลูกเปรี้ยวไม่เหมือนกันค่ะ บางทีที่บ้านใช้ลูกใหญ่ก็ไม่เปรี้ยวเลย น้ำดีไม่เปรี้ยวเลย แต่บางอันก็ลูกเล็ก เปรี้ยวดีจังเลย ค่ะ วันนี้ใช้ประมาณ2ซีกอะค่ะ 1ลูกจะแบ่งเป็น3ค่ะ วันนี้ใช้2ซีกด้วยกัน นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา น้ำจิ้มข้าวมันไก่ น่ารับประทานมากๆ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูน้ำต้มกันค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ผ่านไปประมาณ 20 นาที แล้วก็ตักไก่ออก เช็คไก่ก่อนนะคะ ว่าสุกเปล่า เดี๋ยวเวลาเราไปสับแล้วไม่สุก เดี๋ยวต้องมาต้มใหม่อีกรอบนึงค่ะ แต่อันนี้รับรองเลยว่าสุกแน่ๆ เดี๋ยวเราก็พักให้เย็นค่ะ ทีนี้ค่ะ น้ำซุปที่เหลือเราก็จะใส่แฟงลงไปค่ะ พอใส่แฟงไปแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้แฟงนะคะสุก ตัวน้ำซุปก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโรยผักชีได้เลย ชิมรสชาติหน่อยค่ะ แต่เราใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้ว รสชาติก็จะกลมกล่อม แล้วก็หวานตัวไก่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวมันไก่ เห็นไหมคะ สับแบบเน้นๆ ไม่มีทุบค่ะ มายังไงไปอย่างนั้น เนื้อหนัง ไม่อ้วนให้มันรู้ไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ แล้วก็น้ำซุปของเราก็จะมีแฟงอยู่ในนั้นด้วยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ